ลุงประสิทธิ์ แกเป็นยาม ชราแล้วประจำคอนโด คอนโดแห่งนี้ยิ่งดึกก็ยิ่งเงียบ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าตอนที่คนห้องนั้นทะเลาะกันก่อนเที่ยงคืน ใครๆก็ต้องได้ยินหมดอะเสียงด่าทอเสียงข้าวของถูกทุบทิ้งทำลาย เสียงเด็กร้อง มันทำให้คนที่ได้ยินไม่มีความสุขแล้วก็หวั่นใจว่าจะเกิดเหตุร้าย เพราะว่าร้อยวันพันปี ห้องแถวนี้ไม่เคยมีเหตุการณ์รุนแรงอย่างนี้เกิดขึ้นเลย ลุงประสิทธิ์จึงจำเรื่องของคนคู่นี้และห้องนั้นได้แม่นยำ ผู้หญิงชื่อติ๊กเป็นเมียน้อยเขา สามีพามาเช่าห้องอยู่3 ปีมาแล้ว สามีเขามีบ้านใหญ่ นานๆเขาก็แวะมาที จนกระทั่งเมื่อมีลูกเล็กๆเนี่ยเขาก็มาบ่อยขึ้น เมื่อ3 ปีก่อนนั้นแกเพิ่งเกษียณจากงานประจำ ลุงประสิทธิ์ แกก็ มาเป็นรปภ. แกเริ่มทำงานที่นี่ได้ไม่กี่วัน ด้วยเวรกะกลางวันไม่ใช่เวรกะกลางคืนแบบตอนนี้ เมื่อ3 ปีมาแล้วนั่นบ่ายวันนั้นแกจำได้แม่นว่ามีคนคู่หนึ่งมาจอดรถหน้าตึก แล้วก็บอกแกว่า นัดไว้กับผู้จัดการจะมาขอดูห้องใหม่ ลุงประสิทธิ์ก็เลยเดินนำทางพวกเขาไป ทั้งคู่นี่ประคองแขนกันไปที่ห้องผู้จัดการด้วยท่าทางรื่นเริงและอยู่ในห้วงแห่งความสุขเป็นอันมาก ใครดูก็ย่อมรู้ว่าทั้งคู่เป็นผัวเมียที่กำลังรักกันมาก ดูจากการที่ผัวแทบจะประคองเมียเดินเนี่ยย่อมบอกได้ดีว่าพวกเขากำลังตกอยู่ในห้วงอารมณ์รักกันขนาดไหน ท่าทีที่ผู้หญิงแต่งตัวด้วยชุดหลวมๆใช้มือข้างหนึ่งที่ยังว่างประคองท้องที่ยังมองไม่ค่อยออกว่ากำลังตั้งครรภ์น่ะ แต่ด้วยท่าทีเหล่านั้นบ่งบอกเป็นนัยๆว่าผู้หญิงคงจะเพิ่งตั้งท้องอ่อนๆอยู่ด้วย ผู้จัดการบอกให้แกรออยู่ก่อนแล้วก็จากนั้นก็บอกให้ทั้งหมดเดินตามมันขึ้นไปห้องใหม่ ผู้จัดการเขาจะให้ลุงยามแก่ๆตามขึ้นไปเพื่ออะไรแกก็ยังไม่รู้ชัด แต่เมื่อเขาคนนี้เป็นคนจ่ายเงินเดือนให้แกเขาสั่งยังไงแกก็ต้องทำตามทั้งนั้นแหละ ห้องที่ทั้งคู่จะย้ายเข้ามาอยู่เนี่ยคือห้องที่มีแสงไฟวอมแวม ตอนนั้นนะถูกทิ้งร้างอยู่หลายปีเหมือนกับว่าเจ้าของเดิมโดนธนาคารยึด แล้วผู้ชายคนนี้ก็มาซื้อต่อจากธนาคารเพื่อให้ผู้หญิงอยู่นี่แหละ สภาพห้องนั้นแม้จะไม่รกรุงรังแต่ฝุ่นก็หนาเตอะเชียวกลิ่นอับเพราะว่าถูกทิ้งร้างไว้แล้วดมแล้วชวนปวดหัว ลุงประสิทธิ์แกก็ยืนเก้กังอยู่กับเขาแบบไม่รู้เหนือรู้ใต้อยู่หน้าห้อง จะไปจากที่นั่นก็กลัวโดนดุจะอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง ในขณะที่ทุกคนกำลังเดินดูโน่นดูนี่ตรวจตราดูสภาพห้องอยู่นั่นเอง เสียงผู้หญิงก็ร้องดังขึ้น ผู้จัดการเปิดประตูหลังห้องที่อยู่ติดกับระเบียงเพื่อระบายอากาศและให้ทุกคนได้ชมสภาพภายนอกห้องจากระเบียงนั่นอุ้ยตายตายยี่ขยะแขยง สั่งเขาให้เอามันออกไปทิ้งเลยนะครับผู้จัดการ ยังไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่เธอคนนั้นเห็นคืออะไรแต่เธอก็บอกให้คนเอาไปทิ้งละ ลุงประสิทธิ์ก็ยืนคิดอยู่หน้าห้องหรือว่ามันจะเป็นงูพวกซากงูหรือว่าไข่งูหรืออะไรที่พวกผู้หญิงเกลียดและเป็นอันตรายโอ้ยตายแล้วติ๊กจะอ้วก ผู้หญิงที่เรียกตัวเองว่าติ๊กคนนั้นรีบเดินมากอดแขนแฟนเธอแน่นและเอาหน้าซุกอกเขาไว้พลางร้องโวยวายแล้วก็กวักมือเรียกลุงประสิทธิ์มาหา ลุงลุงมานี่เลย ลุงประสิทธิ์ก็เหลียวหน้าเหลียวหลังเลิกลักเลิกลัก ถึงแม้แกจะแค่เป็นยามแต่ขณะนี้แกก็พอรู้ว่าเจ้านายของแกมีคนเดียวเท่านั้นคือผู้จัดการตึก แกก็เลยหันไปมองผู้จัดการคล้ายกับรอคำสั่งซึ่งเขาก็ผงกหัวให้แกเข้าไปตามที่ถูกเรียก พอแกโผล่เข้าไปแล้วก็มองตาม ที่ผู้หญิงชี้ แกก็เห็นรังนกพิราบอยู่ใต้คอมของแอร์นั้น เอามันไปทิ้งเดี๋ยวนี้เลยลุง ในนั้นน่ะมีลูกนกตัวเหี่ยวๆอยู่2ตัว เมื่อได้ยินเสียงคนคุยกันพวกมันก็อ้าปากส่งเสียงร้องจอกแจกด้วยความตกใจ โผไปทางโน้นทางนี้เหมือนกับกำลังจะผวาหาแม่ให้มาปกป้องพวกมัน ลุงประสิทธิ์ก็ตกใจหันไปดูหน้าผู้จัดการแล้วก็ทำสีหน้าเจือนๆไปเหมือนกันคนผู้ชายก็บอกแฟนเขาบอกว่า ไม่เอาหน้าติ๊กมันก็แค่ลูกนก ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยถ้าเอาไปทิ้งมันก็ตายอะสิไม่รู้ละติ๊กขยะแขยงมันนี่อุ้ยน่าเกลียดชะมัดเลย เธอพูดแล้วก็ผละแขนจากเขาวิ่งเข้าไปในห้องน้ำทำเสียงโอกอาก แฟนผมยังคงแพ้ท้องอยู่นะครับ เขาหันมาบอกผู้จัดการกับลุงประสิทธิ์ด้วยหน้าตาแปลกๆแล้วก็เดินตามผู้หญิงเข้าไปในห้องน้ำลูบหลังลูบไหล่ เอามันไปทิ้งทีอะติ๊กขยะแขยงมันนี่จะต้องให้บอกกี่รอบกันเนี่ยหญิงสาวยังไม่ยอมจบละโวยวายเรื่องลูกนกพิราบอยู่นั่นแหละเอ๊ะคุณนี่ยังไงมันก็แค่ลูกนก เอามันทิ้งไปแล้วมันหากินได้ที่ไหนเล่า ทิ้งมันก็เท่ากับฆ่ามันอะแม่นกกลับมาหาลูกมันไม่เจอคุณไม่สงสารมันเหรอ คุณไม่เคยได้ยินเลยว่าลูกนกลูกกาน่ะมันน่าสงสารขนาดไหนมันหากินเองยังไม่ได้เลยแล้วมันก็มีพ่อมีแม่อยู่นกมันก็มีหัวใจนะ คนผู้ชายก็พยายามอธิบายแล้วก็เกือบจะเอตโรใส่ผู้หญิงเอาเข้าบ้างแล้วไม่เอาไม่เอาติ๊กไม่เอามันหรอกเอาไปให้พ้น ขยงที่สุดเลยเธอทำเสียงน่าเกลียด ลุงประสิทธิ์ฟังซุ้มเสียงนั้นแล้วฟังดูเหมือนแม่มดในการ์ตูนมากกว่ามนุษย์เดินดินที่กำลังอุ้มท้องอยู่ ซึ่งอีกไม่นานเธอก็กำลังจะเป็นแม่คนแท้ๆผู้จัดการก็ถามว่าพวกคุณยังไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในทันทีใช่ไหมครับ ผู้ชายเขาก็พยักหน้า ถ้าอย่างนั้นกว่าพวกคุณจะย้ายเข้ามา นกพวกนี้มันก็โตแล้วล่ะครับนี่ก็ขนปีกขึ้นหลอมแหลมแล้วจะเต็มปีกอยู่แล้วอีกไม่กี่วันพอมันบินได้มันก็ออกไปหากินที่อื่นเองทิ้งมันไว้อย่างนี้นะสงสารมันนะครับ ผู้จัดการบอกอย่างนั้นผู้ชายก็พยักหน้า แต่ผู้หญิงไม่มองหน้าใครเลยเธอก้าวฉับฉับบนกระปอดกระแปดประสาผู้หญิงแต่เอาแต่ใจจนเคยตัว แต่หลังจากนั้นไม่กี่วันก็มีคนเอาลูกนกสองตัวนั้นใส่ลังกระดาษมาให้ลุงประสิทธิ์ สงสารมันมากเลยลุงผมไปเจอมันโดนมดรุมตอมอยู่ที่สวนข้างๆเนี่ยคงจะ คนในตึกของเรานี่แหละเอามาทิ้งแต่ไม่รู้ห้องไหนแม่มันใจดำจริงๆ เด็กหนุ่มก็ยื่นกล่องที่มีลูกนกอยู่ในนั้นสองตัวมาให้ลุงประสิทธิ์ ผมก็เลยเอามันใส่กล่องมาให้ลุงนี่แหละเพราะผมไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ลุงประสิทธิ์ก็นึกออกทันทีเพราะเมื่อเช้านี้แกเห็นผู้หญิงคนนั้นมาที่ห้อง พร้อมกับพาคนมาด้วยอีกคนนึงต้องเป็นพวกเธอแน่ๆเลยที่ทำอะไรแบบนี้ได้ จากนั้น ลุงประสิทธิ์ก็ถือกล่องใบนั้นไปให้ผู้จัดการ แม่ใจดำจริงๆนะคนเรา คนกำลังท้องกำลังไส้จะเป็นแม่คนอยู่แท้ๆทีเดียว ผู้จัดการก็บ่นแล้วก็มองหน้าลุงประสิทธิ์ ต่างคนต่างก็กลุ้มเพราะไม่รู้จะเลี้ยงลูกนกกันยังไงถ้าเป็นลูกหมาลูกแมวก็ยังพอว่าหานมหรือของกินอื่นให้มันกินได้ไม่ยาก ยังพอมีเปอร์เซ็นต์รอดมากกว่าลูกนก เดี๋ยวเราเอากลับไปไว้ที่ห้องนั้นดีไหมครับผู้จัดการ ก็อย่างที่ผู้จัดการว่าละกว่าห้องนั้นจะทำเสร็จกว่าเขาจะเข้ามาอยู่ก็คงเป็นเดือน ถึงตอนนั้นมันก็คงบินปลอไปหากินกันเองได้แล้ว ลุงประสิทธิ์ก็แนะนำผู้จัดการซึ่งปกติเขาเป็นคนใจดีธรรมะธรรมโมอยู่แล้ว แต่เขาเปลี่ยนกุญแจแล้วสิลุง ไม่ได้เอามาให้ผมไว้ด้วยคงจะไม่ไว้ใจเรา แล้วก็อีกตั้งหลายวันคงจะอาทิตย์หน้าเลยละมั้งเขาถึงจะให้คนมาทำความสะอาดเก็บกวาดห้องปรับปรุงตกแต่งห้องนั้นสมัย แต่ถ้าเราเอาไปทิ้งไว้ตอนนี้เกิดมีคนมาทำงานแล้วแม่นกมันก็คงไม่กล้ามาหาลูกมาหรอกมันกลัวคนจะตายไป ที่มันกล้ามาทำรังไว้ที่ห้องนี้ก็เพราะว่ามันไม่เห็นคนมานานหลายปีแล้วแหละ น่าสงสารนะ สองคนก็มองหน้ากันต่างกุมขมับหน้าตาเครียดเชียว เดี๋ยวเอางี้ก็แล้วกันลุง ช่วงนี้เราช่วยกันป้อนข้าวป้อนน้ำมันไปก่อนเถอะมันจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าช่วยช่วยมันก็แล้วกันนะลุงสงสารลูกนกลูกกา ตอนกลางวันนั้นผู้จัดการก็เลยต้องดูแลลูกนกคู่นั้นเขาเอาข้าวสุกมาป้อนมันแล้วก็ห่อมันด้วยผ้า เอามันไปวางไว้ในที่ที่ไม่มีใครรบกวนพอตกตอนเย็นลุงประสิทธิ์ก็อุ้มกล่องนั้นกลับบ้าน แล้วก็ช่วยกันกับเมียดูแลพวกมันทั้งเอาผ้าห่มให้มันอุ่นป้อนข้าวสุกทีละเม็ด แต่ชีวิตน้อยๆของพวกมันก็ไม่รอดอยู่ดีพอตัวที่อ่อนแอตายไปอีกวันตัวที่เหลือก็ตายตามไปติดๆไปเกิดใหม่ซะลูกเอ้ย น่าเวทนาแท้ๆยังไม่ทันจะได้เห็นโลกเลย ก็โดนคนใจร้ายมันพรากจากอกแม่เสียแล้ว เมียแกก็อุ้มซากนกลงหลุมที่แกขุดไว้ใต้ต้นมะละกอหน้าห้อง นึกสลดหดหู่ใจกับคนสมัยนี้ที่ไม่สนใจไว้ชีวิตลูกนกลูกกา อย่าอะไรกับแกเลยลูกคนแท้ๆมันยังปล่อยให้ตายกันได้เลยสมัยนี้ไม่เห็นข่าวเหรอ คนเดี๋ยวนี้มันใจดำจะตายมันออกลูกเสร็จแล้วมันก็ไม่อยากเลี้ยงก็โยนทิ้งลงมาให้ตกตึกตายก็มียังตัวแดงๆอยู่เลยนั่นแหละลูกคนแท้ๆนะ เมียแกก็บอกตามข่าวที่ได้เห็นได้ยินมา เจ้านกน้อยคู่นั้นตายไปพร้อมกับความรู้สึกแย่ๆของคนหลายคน ทั้งลุงประสิทธิ์แล้วก็เมียแกผู้จัดการแล้วก็เด็กหนุ่มคนนั้นด้วยซึ่งพอเขากลับจากต่างจังหวัดทันทีที่เห็นหน้าลุงประสิทธิ์เขาก็ถามถึงลูกนกทั้งคู่ พอรู้ว่าลูกนกตายไปแล้วเขาก็สาปส่งคนทำ <laughs> คนแบบนี้ลุงมันต้องโดนเขาเองซะมั่งโดนพรากลูกพรากแม่ไปจากอกมันถึงจะรู้ซึ้ง คืนนี้อยู่ๆลุงประสิทธิ์ก็นึกไปถึงเหตุการณ์ช่วงนั้นแล้วแกก็นั่งลงนิ่งคิด แกยังจำนกน้อยคู่นั้นได้เวลาแกยื่นมือเข้าไปในกล่องมันจะส่งเสียงร้องแล้วก็อ้าปากผวาเข้าหาหน้าเวทนาเหลือเกิน แม่นกมันก็คงจะคิดถึงลูกมันเหมือนกันน่าเวทนาจริงๆจนแกใกล้จะออกเวรแล้วก็ยังเดินผ่านห้องนั้นไปอีกรอบหนึ่งสำรวจตรวจตราดูว่าทุกอย่างยังปกติดีแล้วถึงกลับบ้านไปนอนเอาแรง ตกเย็นถึงเข้าเวรอีกครั้งหนึ่งชีวิตเป็นอย่างนี้มาตลอด แต่วันนี้เองตอน 6 โมงเย็น เมื่อผู้หญิงคนที่ชื่อติ๊กนะเดินสวนยามชราที่ประตูห้องโถง ลุงประสิทธิ์เห็นหน้าตาเธอแล้วก็ต้องตกใจเพราะมันดูไม่ได้เลยทั้งซีดเซียวและเศร้าหมองจนน่าตกใจเลยทีเดียว ผู้หญิงคนนั้นหิ้วของถุงหนึ่งเดินขึ้นห้องไป ส่วนลุงประสิทธิ์เมื่อแกมาถึงที่ทำงานแล้วก็เอาสัมภาระไปเก็บไว้ในล็อกเกอร์ที่ชั้นใต้ดิน แกยังไม่ทันจะเก็บของเรียบร้อยเสียงกรีดร้องเสียงวิ่งตึงตังก็ดังขึ้นหน้าประตูใหญ่ช่วยด้วยช่วยด้วยลูกติ๊กหายช่วยหาลูกติ๊กให้ทีเสียงนั้นดังขึ้นจากทีแรกที่ฟังไม่ได้สับ สรรพเสียงก็ยิ่งโหยหวนวุ่นวายมากขึ้นเพราะเสียงผู้หญิงทั้งร้องไห้โฮสลับกับเสียงกรีดร้อง พอลุงประสิทธิ์วิ่งขึ้นมาดูที่ห้องโถงก็เห็นผู้จัดการกำลังวุ่นวายอยู่ตรงกลางล็อบบี้นั้นโดยมีคนอื่นๆอีก 4-5 คนกลุ่มรุมผู้หญิงคนนั้น ซึ่งลงไปนอนดิ้นกับพื้นกรีดร้องตีอกชกหัวดิ้นทุรนทุรายต้องเป็นมันแน่ๆเลยที่มันเอาลูกติ๊กไปต้องเป็นมันแน่ๆเลยเธอร้องไห้ไม่หยุด ไม่ว่าคนจะช่วยกันปลอบขนาดไหนก็ตาม ผู้จัดการกับแม่บ้านรีบพากันขึ้นไปดูที่ห้องของเธอเพื่อจะดูว่าเด็ก2 ขวบกว่าจะหายตัวไปไหนหายไปได้ยังไง ในขณะเดียวกันยามภาคกลางวันอีก 2-3 คนก็ไปช่วยกันเดินหารอบๆตึก ทั้งที่สวนสาธารณะของส่วนกลางแล้วก็ตามตึกอื่นๆ เพื่อมีใครรู้ใครเห็นไม่ต้องไปหาหรอกลูกไม่อยู่แล้วมันเอาลูกติ๊กไปแล้วเธอก็ยังคร่ำครวญกว่าจะสงบสติอารมณ์พูดจารู้เรื่องได้ก็กินเวลาไปนานโข เธอเล่าว่าเธอลงไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อตึกหน้าแค่แป๊บเดียวไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำตอนที่ลงไปในลูกยังหลับอยู่บนเตียงคิดว่าจะไปหาอะไรขึ้นมากินบนห้องแค่แป๊บเดียวก็เลยไม่ได้อุ้มลูกลงไปด้วย ก็มีแต่มันเท่านั้นแหละที่มีกุญแจห้องติ๊ก มันที่เธอหมายถึงนั่นก็คือสามีของเธอซึ่งกว่าคนอื่นจะรู้และเข้าใจได้ว่าเป็นพ่อของเด็กก็อีกนานเลยเพราะฟังเธอทั้งด่าทั้งร้องไห้สลับกันไปแทบจะไม่รู้เรื่อง ถ้าอย่างนั้นก็คงไม่เป็นไรมั้งครับเด็กอยู่กับพ่อนี่ สบายใจได้แล้วล่ะอย่าคิดมากเลย คนอื่นพอรู้เรื่องก็ช่วยกันปลอบมันเคยบอกติ๊กนะว่าถ้ามันเอาลูกไปจากติ๊กแล้วชาตินี้จะไม่ให้ได้เห็นหน้ากันอีกเลยติ๊กต้องเสียลูกไปแน่ๆเลยชาตินี้ติ๊กจะไม่ได้เห็นหน้าลูกอีกแล้วมีคนแนะนำให้เธอไปแจ้งความ แต่ก็มีคนบอกว่าถ้าคนเอาไปเป็นพ่อเด็กจริงๆนะตำรวจอาจจะไม่รับแจ้งก็ได้บ้างก็ว่ายังไม่ครบ24ชั่วโมงบ้างก็ว่าเรื่องนี้อาจจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันเพื่อแย่งลูกคืนบ้างก็ว่าต้องไปบอกมูลนิธิที่นั่นที่นี่เพื่อจะหาทางเอาเด็กกลับมา ในเวลาไม่นานนักเสียงพูดคุยเจรจาก็เริ่มห่างหาย เพราะว่าเอาจริงๆก็มีแต่คนที่ไม่รู้อะไรจริงทั้งนั้น อีกอย่างผู้คนที่นี่เขาก็อยู่กันแบบต่างคนต่างอยู่ต่างคนก็ไม่ได้ใกล้ชิดสนิทสนมอะไรกัน เรื่องลึกเรื่องลับเรื่องซับซ้อนของคนในครอบครัวอื่นพวกเขาก็ไม่อยากจะไปยุ่งด้วย ก็เลยต่างขอตัวแยกย้ายทยอยกันเข้าห้องใครห้องมันไป ตอนนี้เองที่ห้องโถงล็อบบี้ก็เลยมีแต่ลุงประสิทธิ์กับผู้หญิงคนที่เพิ่งจะเสียลูกไปเท่านั้น แกก็ไม่รู้จะปลอบเธอว่ายังไงเพราะแกไม่รู้ว่าเธอต้องการคำแนะนำหรือแม้กระทั่งคำปลอบโยนจากแกหรือเปล่า บางทีเธออาจจะอยากอยู่เงียบๆสักพักเพื่อรวบรวมสติก็เป็นได้ เท่าที่ฟังดูตอนที่เธอตีโพยตีพายเมื่อ 2-3 ชั่วโมงที่แล้วนี้ ลุงประสิทธิ์ก็เลยรู้ว่าอันที่จริงผู้ชายคนนั้นน่ะเขาแต่งงานแล้วและผู้หญิงคนนี้ก็เป็นแค่เมียน้อยเขาเท่านั้นเอง แล้วที่ทั้งคู่ทะเลาะทุ่มเถียงกันเมื่อคืนก็เพราะผู้ชายดันไปติดผู้หญิงอื่นอีก พอเธอคนนี้รู้เรื่องเข้าก็คงจะไม่ยอมก็เลยอาละวาดทะเลาะกันวุ่นวายใหญ่โต ผู้หญิงก็ชวนทะเลาะตบตีจนผู้ชายโมโหมากก็เลยผลุนผลันออกจากห้องไปตั้งแต่กลางดึก ตกบ่ายผู้ชายก็ยังไม่กลับผู้หญิงก็เลยโทรไปขู่ผู้ชายว่าถ้าเขาไม่กลับมาหาเธอเธอจะฆ่าลูกและฆ่าตัวเองไปด้วย เพื่อจะจบเรื่องราวต่างๆแต่โทรขู่ไปก็แล้วเขาก็ยังเงียบอยู่ เธอรอผู้ชายทั้งวันจนเย็นเขาก็ยังไม่ยอมกลับมา จนเธอหิวก็เลยลงไปซื้อของมากินที่ร้านสะดวกซื้อโดยทิ้งลูกไว้ที่ห้องและผู้ชายก็คงหาโอกาสนั้นย้อนมาเอาลูกไปแล้ว แล้วก็มีคนเห็นเขาอุ้มเด็กขึ้นรถออกจากหน้าคอนโดไป ในเวลาเดียวกันกับที่เธอลงไปซื้อของได้สักพักหนึ่ง ก็เป็นอันยืนยันได้ว่าพ่อของเด็กมาเอาตัวเด็กไปแล้วแน่นอน ลุงว่าเขาจะคืนลูกให้หนูหรือเปล่าอ่ะ อยู่ๆเธอคนนั้นก็ถามลุงประสิทธิ์ ดูมันตอนนี้เธอจะยังไม่อยากไปไหนยังจะอยากจะนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ทำอะไรอย่างอื่นนอกจากมองออกไปข้างนอกตัวตึกเฝ้าคอยภาวนาให้คนที่กำลังเดินเข้ามาเป็นสามีซึ่งกำลังอุ้มลูกน้อยของเธอมาคืนด้วย แต่คนแล้วคนเล่าก็ไม่ใช่เขาคนที่เธอปรารถนาจะเจอที่สุดในโลกเวลานี้เลย อันนี้ลุงก็ไม่รู้หรอกหนูเอ้ยลุงไม่ใช่เขานี่ ลุงประสิทธิ์แกก็ตอบตามที่คิด แกยังนั่งอยู่แถวนั้นสังเกตการเพราะว่าผู้จัดการซึ่งได้กลับไปเมื่อสักครู่นี้แล้วได้สั่งแกไว้ว่าให้คอยดูความเรียบร้อยดูแลผู้หญิงคนนี้ด้วย ถ้าเธอยังไม่มีญาติพี่น้องมาหาหรือว่ายังไม่เข้าห้องไปก็อย่าเพิ่งปล่อยให้เธออยู่คนเดียวตรงนี้ เธอนั่งอยู่ในความเงียบไปนานก็เหมือนจะยังไม่รู้สึกตัวสักทีมองดูแล้วเธอไม่มีท่าทีจะคลุ้มคลั่งอะไร ยังคงนั่งเหม่อไปข้างนอก ลุงประสิทธิ์ก็เลยลุกออกไปตรวจรอบตึกเป็นรอบที่3เธอก็ยังนั่งอยู่ในท่าเดิมสีหน้าแววตาเหมือนกับคนที่หัวใจแตกสลายไปหมดแล้ว ก่อนหน้านี้ลุงประสิทธิ์กับพวกแม่บ้านก็เคยคุยกันแล้วก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมเธอถึงไม่มีญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงมาหา หรือว่าเธอไม่ได้บอกใครว่าพักอยู่ที่นี่ ตอนนี้เธอก็เลยเหมือนกับอยู่ตัวคนเดียวอย่างแท้จริงน่าสงสาร จนเกือบจะเที่ยงคืนเมื่อแกไปเดินตรวจลานจอดรถกลับมาอีกรอบถึงได้เห็นเธอลุกขึ้นเดินโผเพขึ้นบันไดไป ลุงประสิทธิ์ย่องตามขึ้นไปเห็นเธอเดินเซซังเดินเปิดประตูเข้าห้องไปแล้ว ก็ถอนหายใจโล่งอกอย่างน้อยแกก็ต้องรับผิดชอบชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนในตึกนี้อันนี้มันเป็นหน้าที่ของแกโดยตรง แกก็ภาวนาว่าขออย่าให้มีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นอีกเลยแกอยากอยู่เงียบๆใช้ชีวิตที่นี่อย่างเป็นปกติจะดีกว่าไม่อยากเดือดร้อนรำคาญใจด้วยทุกภัยของใครทั้งสิ้นทั้งนั้น พอใกล้6 โมงตอนที่แกจะออกจากเวรแกก็เดินไปตรวจแถวหน้าห้องชั้น3ริมสุดนั้นอีกรอบหนึ่ง ในห้องไม่มีแสงไฟลอดออกมาไม่มีสรรพเสียงใดๆเล็ดรอดออกมาอีกแกภาวนาให้ทุกอย่างจบลงด้วยดี เมื่อแกกลับไปพักผ่อนที่บ้านก็เลยเล่าเรื่องที่เธอถูกขโมยลูก ให้เมียแกฟัง เมียแกก็บอกว่า รู้แล้วละสิว่าทีเนี้ยฮะว่ากรรมมันเป็นยังไง ลูกนกมันอยู่ของมันดีๆแท้ๆก็พรากเอาเขาไปทิ้งไปขว้างทั้งๆที่รู้ว่าทิ้งลูกนกไปก็เท่ากับฆ่ามัน นี่แกยังจำเรื่องนี้ได้อยู่อีกเหรอ ลุงประสิทธิ์แกถามเมียทั้งๆที่รู้คำตอบอยู่แล้วเช่นเดียวกับตัวแกเอง ผู้จัดการพวกแม่บ้านและเด็กหนุ่มคนนั้นซึ่งตอนที่พวกเขากลุ่มรุมช่วยกันปลอบประโลมเธอคนนั้นต่างคนต่างก็ส่งสายตาถึงกันเป็นอันรู้กันว่า บาปที่เธอได้เคยทำนั้นได้วนกลับมาที่ตัวคนทำแล้ว ยิ่งถ้าเป็นพวกแม่บ้านไม่ต้องพูดถึงพวกนั้นเวลาที่เห็นผู้หญิงที่ชื่อติ๊กคนนี้เดินผ่านก็มักจะเริ่มพูดถึงเธอกันว่าผู้หญิงคนนี้ไง ใครมาอยู่ใหม่พวกคนอยู่เก่าก็จะเล่าให้ฟังกันเองว่าผู้หญิงคนที่อยู่ห้องริมนั่นแหละเคยเอาลูกนกออกมาทิ้งทั้งๆที่มีคนขอร้องแล้ว คนที่ได้ยินได้ฟังก็มักจะพูดกันว่าแม่ช่างไม่กลัวบาปกลัวกรรมนะกำลังท้องกำลังไส้แท้ๆไม่มีเมตตาขนาดนี้ระวังให้ดีเถอะเดี๋ยวจะเจอดีสักวัน บ้างก็บอกว่าคนโบราณเวลาเขาจะขอความเมตตาจากใครเขายังใช้คำพูดว่าให้สงสารลูกนกลูกกาเถอะนั่นแสดงว่าลูกนกลูกกาเนี่ยมันน่าสงสารจริงๆ ใจดำใจร้ายแค่ไหนก็ต้องเมตตามัน แต่นี่อุ้มท้องคนจะเป็นแม่คนอยู่รอมร่อยังไม่รู้จักเอ็นดูลูกนกลูกกาเลย ลุงประสิทธิ์แกก็ถอนใจ ถ้าแกไปเจอหน้าพวกแม่บ้านหรือว่าใครคนอื่นที่รู้เรื่องนี้เข้าก็คงพยักพเยิดให้แก่กันเป็นอันรู้กันว่านี่แหละคือผลของการพรากลูกนกลูกกา มันเศร้าและสุดช้ำแค่ไหนเธอคนนั้นก็คงจะคิดได้เองแล้วล่ะครับ เรื่องบุญเรื่องบาปเนี่ยท่านผู้ฟังมีอยู่เรื่อง คุณอรนุช เล่าให้ฟังบอกว่าญาติห่างๆของแกซึ่งเป็นคนจีนเดิมทีบ้านอยู่จังหวัดชลบุรี เมื่อมีครอบครัวมีลูกๆก็พาครอบครัวย้ายมาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ แกชื่อลุงหวย ภรรยาแกชื่อป้าไหว ครอบครัวนี้มีอาชีพขายเสื้อผ้า มีฐานะร่ำรวยมากคนหนึ่ง ของอำเภอที่ คุณอรนุชอยู่ เมื่อตอนเป็นเด็กคุณอรนุชนี่มักจะไปเล่นกับลูกชายของป้าไหวเสมอเพราะว่าเรียนหนังสืออยู่ชั้นเดียวกัน แต่ว่าป้ากับลุงก็ไม่ชอบเพราะว่าคุณอรนุชนี่เป็นคนจน ทุกครั้งที่ คุณอรนุชแอบไปบ้านแก ก็จะเห็นป้าไหวเนี่ยขังเต่าไว้เป็นจำนวนมาก ก็ไม่รู้ว่าแก จะทำอะไรจนกระทั่งต่อมาก็เห็นแกกินเต่า แต่ก็ไม่คิดอะไรเพราะว่ายังเป็นเด็กอยู่ ป้ากับลุงไม่ชอบทำบุญเลยแม้กระทั่งพระท่านไปบิณฑบาตก็ตวาดท่านจนท่านเดินหนีแทบไม่ทัน แต่ทุกครั้งที่ ไปบ้านป้านี่ก็จะเห็นแกกินเต่าเนี่ย แทบทุกวันแล้วก็ได้เห็นวิธีทำเต่าด้วย คือป้าจะต้มน้ำร้อนให้เดือดพล่านแล้วก็โยนเต่าลงไปในหม้อที่กำลังเดือด ซึ่งกว่าเต่าจะตายก็ต้องทรมานมาก ป้าทำอย่างนี้เป็นสิบสิบปีโดยที่ไม่รู้ว่าเต่าจะต้องตายเพราะแกไปมากเท่าไหร่ แกกินโดยไม่รู้บาปรู้บุญ ไม่รู้กรรมที่จะตามมา เสร็จแล้วไอ้วันที่มันตามมาทันก็มาถึงการค้าขายของป้ากับลุงนี่ก็ไม่ดีขึ้นมีแต่ทรุดโทรมลง ในที่สุดลุงก็เสียชีวิตเพราะโรคมะเร็งการค้าขายก็หยุดชะงัก ในที่สุดก็เป็นอันต้องเลิกกิจการไปบ้านที่เคยอยู่ก็ต้องขายใช้หนี้เขาหมด เงินก็ไม่มีติดตัวเลยลูกๆของแกก็ไม่สนใจ ไปอยู่กับใครเขาก็เกลียดไม่คบด้วย จนกระทั่งวันหนึ่งตัวป้าเองนะล้มป่วย ตาบอดทั้งสองข้างโดยไม่มีสาเหตุไม่รู้เป็นเบาหวานหรือเปล่า ลูกช่วยกันรักษาไงก็ไม่หายก็ทำให้ป้าทรมานมากไปไหนก็ต้องมีคนจูงไป ป้าทรมานอยู่4 ปี ระหว่างที่ป้าป่วยไม่สบายเนี่ยเหมือนคนบ้าแกด่าหมดทุกคนที่เดินผ่านหน้าแก ก็ยิ่งทำให้คนอื่นนี่เกลียดแกมากขึ้นเขาชวนไปทำบุญที่ไหนแกก็ไม่ไป จนกระทั่งอาการป่วยของแกเนี่ยทรุด เรื่อยๆนะแล้วก็หนักมาก เมื่อประมาณเดือนตุลาคมปี 2535 ก็เกิดอาการท้องเสียอย่างรุนแรงไปหาหมอก็ไม่หาย ก็อยู่ แต่ในบ้านนะทีนี้เหม็นคลุ้งไปหมดลูกๆของแกก็เลยทำห้องให้แกอยู่คนเดียวถึงเวลาก็ส่งข้าวส่งน้ำให้ เมื่อวันที่8ตุลาคม 2535 ก่อนที่ป้าจะตายนี่ แกทำท่าเหมือนใจจะขาดอยู่ ประมาณสัก 2-3 วัน คุณอรนุชบอกว่ารู้สึกสงสารแกมากคือแกดิ้นทุรนทุรายทรมานมากร้องไห้ครวญคราง บางครั้งก็ ไม่ได้ยินเสียง อะไร แล้วก็ ทำเหมือนกับมีอะไรติดคอลิ้นจุกปากตาค้างตายก็ไม่ตาย นะ น้าของคุณอรนุชเรียกให้ไปดู คุณนุชก็ไปดูอาการ สิ่งที่เห็นก็แทบช็อก คือป้าแกทำท่าคลานโดยใช้แขนเท้าที่พื้นแล้วก็คลานไปรอบๆตรงที่แกนอนแล้วคลานอยู่อย่างนั้นน่ะเป็นชั่วโมงนะ คุณนุชกลัวมากเลยวิ่งไปเรียกน้ามาอีก พอท่าทางที่แกทำอยู่นะเหมือนกับเต่าที่คลานอยู่ ก็ทำให้แกนึกถึงเต่าที่ แกเคยฆ่าเพื่อนำมา รับประทาน น้าของคุณนุช เรียกชื่อแกเรียกตัวแกก็ไม่รู้เรื่องยังคงคลานอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งลูกของแกมาจับตัวไว้ถึงหยุดคลาน แต่ก็ดิ้นทุรนทุรายอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งขาดใจตายตายในลักษณะนอนหงายแบมือหดขาเหมือนเต่า หน้าตาของแกเหมือนเต่ามากเลย คุณอรนุชคิดว่านี่แหละคือบาปที่ป้าได้ทำไว้กับเต่าผลสุดท้ายป้าก็จบชีวิตลงอย่างทรมาน เมื่อเจอเหตุการณ์เช่นนี้ก็ทำให้ครอบครัวคุณอรนุชนี่กลัวต่อบาปมากที่สุดไม่มีใครกล้าฆ่าสัตว์เลยทำแต่บุญกุศลเพราะกลัวจะเป็นอย่างป้าคนนี้ แล้วก็ คงจะต้องไปชดใช้กรรมที่ก่อเอาไว้แน่นอน ทุกครั้งที่คุณอรนุชไปทำบุญที่วัดจะกรวดน้ำให้แกเสมอแต่ก็ไม่รู้ว่าแกจะได้รับส่วนบุญนี้หรือเปล่า